สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับวิชาภาษาไทยค่ะ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ อ่าสวัสดีและยินดีต้อนรับเปิดเทอมใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหนังสือภาษาพาทีค่ะ หนังสือภาษาพาทีของชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้เราจะขึ้นบทใหม่แล้วนะคะ บทที่เจ็ด เรื่องนักคิดสมองใสนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ เราจะเรียนเรื่องการอ่านสะกดคำค่ะ นักเรียนมาดูคำแรกเลยนะคะ คำแรกคำว่า ตี นะคะ ตี อ่านว่า ตออีตี นะคะ คำต่อไปนะคะ คำว่า ชี้ ชี้ อ่านสะกดคำได้ว่า ชออีชีไม่โทชี้ ชออีชีไม่โทชี้ คำต่อไปนะคะ คำว่า เขี่ย เขี่ย อ่านสะกดคำได้ว่า ขอเอียเขียไม่เอกเขี่ย ขอเอียเขียไม่เอกเขี่ย คำต่อไปนะคะ คำว่า มีด มีด มออีดอมีด มออีดอมีด คำต่อไปค่ะ คำว่า ฉีด ฉีด ชออีดอฉีด ชออีดอฉีด คำต่อไปค่ะ คำว่า บีบ บีบ เราจะอ่านสะกดคำได้ว่า บออีบอบีบ บออีบอบีบ คำต่อไปนะคะ คำว่า ดื่ม ดื่ม เราจะอ่านสะกดคำได้ว่า ดออือมอดื่มไม่เอกดื่ม ดออือมอดื่มไม่เอกดื่ม ต่อไปนะคะ คำว่า โยน โยน เราจะอ่านสะกดคำได้ว่า ยอโอนอโยน ยอโอนอโยน คำต่อไปค่ะคำว่า ห่วง ห่วง เราจะอ่านสะกดคำได้ว่า หออัวงอหวง ไม้เอกห่วง หออัวงอหวง ไม้เอกห่วง คำต่อไปค่ะคำว่า ขวด ขวด เราจะอ่านสะกดคำได้ว่า ขออัวดอขวด ขออัวดอขวด อ่า เดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบลงในสมุดภาษาไทยกันนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะ ใครที่เตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมาแล้ว ให้นักเรียนเขียนวันที่ตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้นักเรียนเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะอ่า ใครเขียนโจทย์เสร็จแล้ว เอ้ย ใครเขียนวันที่เสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนคำสั่งเลยนะคะ คำสั่งวันนี้บอกว่า จงเขียนสะกดคำ จงเขียนสะกดคำนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่า จ้า จ้า เราจะเขียนสะกดคำได้ว่า จออาจาไม่โทจ้า จออาจาไม่โทจ้า คำที่สอง คำว่า เบื่อ เบื่อ คำที่สาม คำว่า แผด แผด คำที่สี่ คำว่า ฝอย ฝอย คำที่ห้า คำว่า ผล ผล คำที่หก คำว่า เติม เติม คำที่เจ็ด คำว่า กลาย กลาย คำที่แปด คำว่า เกลือ เกลือ คำที่เก้า คำว่า เปลี่ยน เปลี่ยน คำที่สิบ คำว่า ผลัด ผลัด ให้นักเรียนเขียนสะกดคำทั้งสิบข้อลงในสมุดนะคะ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะ บรรทัดไหนเขียนไม่พอ ให้นักเรียนต่อบรรทัดใหม่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่านักเรียนเขียนหมดหน้าแล้ว มันยังไม่พอ ให้นักเรียนต่อหน้าใหม่นะคะ เขียนวันที่หน้าใหม่ด้วยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านสะกดคำและการเขียนสะกดคำบทที่เจ็ดไปนะคะ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เจอกันอีกครั้งค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ